พี่น้องจ้า ไปส่งเครื่องกาแฟก่อนพี่น้องเอ้ยนะคะ ไป บ่ายมากันแดดแบบนี้ล่ะพี่น้องจ้า ไปกับนุ้ยน้อย นุ้ยน้อยสวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะ
ไปทุกคน นุ้ยน้อยก็ถือขวดน้ำ ร้อนแฮง ร้อนมาก ร้อนมาก ไป เครื่องกาแฟเครื่องนี้แหละทุกคน
นี่น้ำเย็น
เออ น้ำเย็นบ่ลูก โอ้ย เก่งจังเลย
น้ำเย็น น้ำเย็น อากาศร้อน
อากาศร้อนๆ ต้องกินน้ำเย็นนะคะ เอาไว้นี่ลูก อ่ะ เอาไว้นี่ โอ้ ตั้งเลย น้ำขวดน้อยเขาก็มี น้ำเย็นขวดใหญ่ก็มี พี่น้อยเอามานำ จ้า จ้า เก่ง เก่ง มันฮ้อนเด้พี่น้อง ตอนนี้บ่าย 3 นะคะทุกคน บ่าย 3 เป๊ะเลยนะคะ นุ้ยน้อยไปนำ เพราะว่าสิไปซื้อรองเท้าผ้าใบให้เพิ่นนะคะ
แล้วก็ไปเอาเสื้อนักเรียน
ไปเอาเสื้อนักเรียนนะคะ ที่ไปปักเสื้อไว้นะคะ ทุกคนค่ะ ไปปักเสื้อไว้อยู่ร้านนะคะ ซื้อเสื้อนักเรียนให้เพิ่นใหม่เนาะพี่น้องจ้า ชมบรรยากาศนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย จะเป็นแดดคักหน่อย บ่าย 3 แดดจ้าเลยนะคะ ดาริ่ง ฮัลโหล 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 ไป <laughs> สไตล์เก่า ลาวก็ฮ้อน พ่อใหญ่ลาวก็ฮ้อนแฮง คนแฮงอ้วนลงพุงพี่น้อง อ้วนลงพุง เอ็กผู้บักใหญ่อยู่ เวลาฮ้อนก็เหงื่อออกมากันน้ำคอน้ำหน้าลาวนะคะ เมื่อกี้นี่ยกเครื่องกาแฟใส่รถเด้ แบบออกกำลังเด้ หนักคือหยังนี่พี่น้องจ๋า ไปเรื่อยๆ ทุกคนค่ะ กินเลย เลยลูก กินเลย กินเลย Where you go? บางรัก or เชียงใหม่ เจนนิเฟอร์ อ๋อ ไปส่ง พี่น้องจำได้บ่ เครื่องกาแฟเครื่องนี้ที่เฮาไปเชิงมนที่ว่าพ่อใหญ่ลาวแบกไปแล้ว แบกไปแล้ว แล้วไปเปิดใช้งานแซมเปิลเบิ่งเนาะพี่น้อง บัดนี้ล่ะเฮ็ดจั่งใด ใช้งานบ่ได้หั้นเด้พี่น้อง ก็ได้แบกกลับคืนมาหั้นนะพี่น้องจ๋า ไปอยู่เชิงมนน่ะ บัดนี้แล้วมาเราก็มาเบิ่ง มาเฮ็ดคาเดียวก็ติดแม่เครื่องนี่แหม โอ้ย งึดหลายพี่น้องจ๋า งึดหลาย เออ ลาวว่า โอ้ย ลาวว่า ลาวแบกมาเนาะ ลาวว่า โอ้ย ฉันส่งกาแฟอยู่มื้อเช้านี่ ลองใช้งานเบิ่งก็คือได้ยังดีอยู่ ลาวเว้า ก็ย้อนว่าใช้งานได้ดีแล้วเบิด ฉันจึงเอามาส่ง บัดแล้วมาฮอดหม่องแล้วไปใช้งาน ไป ใช้งานให้อันเจ้าของเขาเจ้าเบิ่งหั้นนะพี่น้อง บ่ได้พี่น้องเอ๋ย ว่าเสียอีก แบกกลับคืนมาแต่ลึกตนซาดพี่น้องเอ้ยนะคะ นี่ไปเชิงมนต์นะคะ ไปวัดภูเขาทอง ลัดไปวัดภูเขาทองทุกคน งานเขาเจ้าเลิกแล้วนะคะ เบิ่งเขาเจ้าบ่ทันได้เก็บโครงเหล็กนะคะ ทุกคน กำลังเก็บนะคะ ที่เราเคยมาเนาะนะคะ ทุกคนค่ะ นี่นะคะ เขากำลังสิมาเก็บโครงเหล็กโครงหยังเนาะพี่น้องจ้ะ งานวัดภูเขาทองนะคะ จบเรียบร้อยนะคะ ผ่านหน้าวัดภูเขาทองนะคะ สาธุ สาธุ สาธุเด้อนะคะ ไหว้พระขอพรนะคะทุกคนค่ะ โชคดี ร่ำรวย หมานๆ เฮงๆ ปังๆ นะคะ ผ่านหน้าวัดยามใดก็สิไหว้ขอพรนะคะ สักการะบูชาพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์นะคะ อยู่ในวัดในวาเฮานะคะ ทุกคนค่ะ อีหลีพี่น้องเอ้ยนะคะ ไปไสก็ตลอดปลอดภัยนะคะทุกคน อันนี้ก็เป็นความเชื่อของแต่ละบุคคล แต่ส่วนมากก็เชื่อนับถือกันมาแต่โบราณนะคะทุกคน แคล้วคลาดปลอดภัย บรรยากาศร้อนแฮง ร้อนมากทุกคน เบิ่ง ลงไปพุ้นก็แม่นทะเลนะทุกคนค่ะ ไชน่าทาวน์นะคะ ไชน่าทาวน์ ไปนั่นก็แม่นทะเลเด้อพี่น้องเด้อ สาวเดือนเคยมากินข้าว พาพี่พาน้องไปชมสองรอบแล้วเนาะนะคะ วิวทะเลในซอยนี้ก็ได้นะคะ รถหลายๆ พี่น้อง รถหลายแฮงเด้อ พ่อใหญ่เอ้ย ค่อยๆ ไปเด้อพี่น้อง ค่อยๆ ไป ค่อยๆ ไป พ่อใหญ่สิ ค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่อยๆ ไป รถก็แน่หนาแน่นทุกคนค่ะ หลายอีหลี มื้อนี้ก็เป็นวันหยุดเนาะ วันเสาร์นะคะทุกคน ลุยน้อยอย่าลืมเด้อ บอกแม่ว่าเสื้อนักเรียนอยู่ในร้านเด้อลูกเด้อ อย่าลืมทักท้วงเด้อ บางทีก็ลืมพี่น้องนะ บางทีก็สิลืม นี่พี่น้องค่ะ อย่าลืมบอกแม่ว่าไปเอา แวะเอาเสื้อร้านนะ
จ้า
อย่าลืมเด้อลูกเด้อ คันลืมแล้วมันสิบ่อยากกลับมาอีกนะ รถกันหลายอีหลีพี่น้อง ยามบ่าย หลายที่ เบิ่งบรรยากาศตามท้องถนนทุกคนค่ะ นี่นะคะ ท้องถนนเนาะ สิประมาณนี้ ผ่านแม่น้ำไปก็จะเป็นบ่อผุดนะคะทุกคน บ่อผุดไปก็สิเฉวง เฉวงก็ไปเชิงมนนะคะ ยาวๆ ไปมานี่ พาพี่น้องชมบรรยากาศ ห่วย โดนๆ ได้เนาะพี่น้อง จะได้ออกมา ถ้าพ่อใหญ่บ่พาออกมาก็สาวเดือนก็บ่ได้มาแบบนี้นะคะ ยาวไป ยาวไป พ่อใหญ่เอ้ย ค่อยๆ ขี่ไป เฮ็ดจั่งใด รถมันหลาย บ่ได้พุ้นน่ะ โอ้ย มอไซค์แซงหน้า ปาดหน้า ปาดขวาอยู่ ขี่เร็วหลาย โอ้ย จะแม่นขี่เร็วนะ วัยรุ่นพี่น้อง วัยรุ่น ไปเรื่อยๆ ฮอดบ่อผุดแล้วนะคะ ฮอดบ่อผุดแล้ว สิไปฟิชเชอร์แมน บ่อผุดเน่านะ บ่อผุด แต่ว่าบ่ทันได้ถึงฟิชเชอร์แมนพี่น้อง บ่ทันได้ถึงฟิชเชอร์แมน อีซอยที่สาวเดือนไปกินอาหารนะทุกคน ร้านนี้ก็แซ่บแซ่บพี่น้อง ร้านนี้ก็ได้ แต่ว่าทางที่สาวเดือนไปจัดงานปาร์ตี้วันเกิดอะ เข้าไปในซอยว่ะ เอ้า นุ้ยเปิดโทรศัพท์ทำไม อย่าเปิด มันเสียงดังมาหาแม่ แม่ตกใจพี่น้อง สาวเดือนตกใจว่าแม่นเสียงหยัง อย่าเปิด ปิดไว้เลยโทรศัพท์นะ ตกใจเบิด อย่าเล่น อย่าเล่น เวลาไปนำรถนำลา อย่าเล่นโทรศัพท์ ตกใจเบิด สวัสดีค่ะก่อนหรือยัง สวัสดีค่ะ เฮ็ดดีๆ เฮ็ดดีๆ อย่าดื้อ ดื้อ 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 พี่น้อง ลางเทื่อก็เว้าง่าย ลางเทื่อก็เว้ายากตามภาษาเด็กน้อยนะคะ ดื้อก็ตีนะ ถืกตีนั่นล่ะพี่น้องเอ้ย เว้าง่ายก็แพงนั่นล่ะเนาะ ทำดีก็ชมนะ ทำไม่ดีก็โดนตีนะคะทุกคน <laughs> บ่ต้องห่วง บ่ต้องห่วงนะคะ ถืกไม้แส้ บ่ซั้นก็ถืกฝ่ามืออรหันต์คือเก่า อ้าว มาโปะแล้ว ยาวไป ยาวไป ม่วนอีหลีบรรยากาศ แบบฮ้อนแบบนี้ไปเที่ยวทะเลน่ะโอเคอยู่พี่น้อง ไปเล่นน้ำทะเลอาบแดดน่ะแม่นอยู่พี่น้องจ๋า ฝรั่ง ฝรั่งเขาเจ้ามัก คันแดด แดดดีแบบนี้ เล่นน้ำทะเลค่ะ ป๊าด รถสมาหลายแท้มื้อนี้ สมาหลาย เอา วันนี้สาวเดือนสิได้ลาพี่ลาน้องไป คลิปนี้กันนะคะ พ้อกับสาวเดือนต่อไป ทุกคนค่ะ ขอบคุณหลายๆ ที่รับชมคลิปนะคะ เอาเบิ่งอีกจักหน่อยพี่น้อง พุ้นน่ะ พี่น้องเบิ่งดูบรรยากาศ พุ้นน่ะ มอไซค์หลายอีหลีพี่น้องจ๋า พุ้นน่ะ วันหยุด เบิ่งร้านอาหารริมทางนะคะทุกคน ร้านอาหารริมทางเด้อพี่น้อง ยามมื้อแลงมานี่แสงสีศิวิไลซ์นะ ร้านอาหารสวยงามนะคะ ข้างทาง ข้างทาง เอา วันนี้ลาพี่ลาน้องไปก่อนนะคะ พบกับสาวเดือนต่อไป สวัสดีค่ะ